ยินดีทุกคนเข้าสู่จังหวัดตราดนะครับผมจังหวัดตราดบ่าวยุงมาทำอะไรนี่ มาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราไปดูว่าเปลี่ยนยางอะไรกันบ้างนะครับ ไปไปกันต่อ ลุยลุยลุย ไปแม่ไปอ๋อลืมลืม ลืมว่าตัวเองขับรถนะครับไปไปเบิ่งกันต่อครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวยุงคนทำยางครับ มาไกลถึงจังหวัดตราดนะครับกับยางนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับผม ก็คือมาเนี่ยมาประกอบยางซื่อๆนะครับผมมาไกลขนาดนี้จากกทมมาระยะทางสามร้อยกว่าโล เกือบสี่ร้อยนะสามร้อยหกสิบประมาณนั้นนะ มาถ้าจะประกอบยางให้เบิ่งนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ อ่าประกอบลงไปนะครับปั๊บนะครับ อ่าหมุนนะครับยกขึ้นแล้วหมุนปั๊บ ปั๊บนะครับตามด้วยใส่คิวนะครับนี่จะเป็นคิวล็อกเอ้คิวใหญ่นะครับเป็นคิวใหญ่ตัวนี้เป็นกระทะไม้มั้งเนี่ยกระทะไม้นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ แบบสี่ อ่า ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยไส้โอลิงนะครับจะมีโอลิงนะ ตามด้วยไส้โอลิงลงไปนะครับมันจะมีร่องโอลิงด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับใส่มันตรงนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ลมทั้งเส้นอยู่ด้วยที่โอลิงเส้นเดียวเด้อนะครับ อ่าแต่ตากล้องมานี่ตากล้องมาดูนี่นี่นะครับ นี่นะร่องโอลิงมันจะมีร่องโอลิงตรงนี้นะครับ อ่าใส่ตรงแล้วก็จะมีฟี่ตรงนี้นะ นะครับ ตามด้วยนะครับใส่คิวล็อกนะครับ นี่คือคิวล็อกมันนะครับ ใส่คิวล็อกเข้าไปนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ หนึ่ง ปั๊บ อ่ะโอเคนะครับ ทำการยกขึ้นแล้วนะครับเบิ้งคิวดีๆนะครับตัวนี้เป็นแบบจุบเลดนะครับเป็นแบบโอลิงนะ คิวล็อกมันก็จะมีแบบกันฟรีกันรุดนั่นสินะครับ จะทำการเติมร่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันจะขึ้นขอบบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามนะครับ อ่าโอเคขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ พอคิวให้มันดีๆนะครับ พอคิวให้มันดีๆนะครับ อ่ะโอเคครับอ่าตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับลมที่จะใช้นะครับเห็นไหมครับ ลมที่จะใช้นะครับอยู่ที่ห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับผมอ่าโอเคนะครับใส่ซ้อนนะครับ ทำการใส่ซ้อนเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเช็คอะไรบ้างนะครับมาไกลแบบนี้เช็คอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งกันนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวทำการเช็คข้อนะครับทำการเช็คคอนะครับ ข้อสายลาบายุ่งนี่ข้อบางนี้นะครับนี่ข้อบางนี้บอแม่นะครับผมข้อจุบล่มตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวตะกล้องจับจับจับล้อให้พี่แป๊บนึงอ่าจับล้อไว้นะอ่านะครับดูนะครับมองข้อนะครับ ข้อพี่น้อง เอฟ ซี เช็ค เช็คนะครับว่ามันห่วงไหนแน่นะครับผมตัวนี้เป็นแบบ O-ring นะครับบ่มีอย่างในนะครับ อ่านะครับเช็คข้อนะครับ อ่านี่นะครับผมกระทะไม้กระซางนะครับเช็คข้อนี่แล้วก็มาดูใกล้หน่อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ฟีดที่นี่นะครับ อ่าทำการขันเข้าไปแน่นนะครับ อ่าหนึ่งเลยเช็คคอนะครับขันเข้าไปให้แน่นนะครับ เข้ามาไกลนะครับเขาต้องเช็คให้มันดีๆนะครับเดี๋ยวมันสีพลาดได้นะครับ ปึ๊บอ่าจะเป็นเบอร์สิบหกนะครับขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นๆตึงๆมือเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่นะครับรัดในอีกทีนึงนะครับรัดในมืออีกทีนึงนะครับ ว่ามันอยู่บ่นะครับมาไกลแบบสี่ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง อ่าดูนะครับ โยกเบิ้งนะครับ มันแน่นบ่นะครับ อ่าแล้วก็ข้อตัวนี้น้ำนะครับข้อตัวนี้น้ำนะครับคันให้มันแน่นเด้อ นะครับ ข้อหน่อยมันจะเป็นข้อสองทอนนะครับ อ่าคันเข้าไป คือเก่าครับสูตรโบราณ ได้ผลดีแท้แท้ว่านะครับ อ่ะ ไปเบิ่งกันต่อนะครับเช็คต่อไปเช็ค O-ring นะครับ ว่างลงไปนะครับ อ่าว่างลงไปนะ ทำการเช็ค O-ring นะครับ ตอนออก O-ring บอนะครับ เช็ครอบขอบนะครับเช็คขอบขอบยางน้ำเลยนะครับเทน้ำไปท่วม เทน้ำไปท่วมยางมันมีพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเบิ้ง O-ring นะครับ นะครับเบิ้ง O-ring นะ เบิ้งสักพักหนึ่ง ว่ามีไข่ปลาบอนะครับมันมีไข่ปลามีฟองออกบอนะครับ ถ้ามีไข่ปลามีฟองออกแสดงว่านั่นคือยางซึมได้นะ นะครับนี่นะครับ อาจจะตะกล้องดูใกล้ๆหน่อยไล่ไล่ดูหน่อยนะครับนี่มันห้อยต่อคิวนะครับปกติถ้ามันหัวสิออกนี่เป็นหลากเลยนะครับฟองปุ๊บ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 ขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับผม เรามาไกลนะครับมาถึงจังหวัดตราดนะครับผมมันต้องเช็คชั่วร้อยนะครับเช็คชั่วร้อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ แล้วเบื้องอีกครั้งนึงนะครับพลิกด้านหลังนะครับ พลิกด้านหลังเพื่อเบื้องขอบนะเพื่อเบื้องขอบยางนะครับ พลิกด้านหลังเพื่อเบื้องขอบยางนะครับว่ายางมันมีซึมขอบบอนะครับ อ่าถึงลงไป สวับ นะครับ เช็คขอบหลังนะครับ บางครั้งมันอาจจะออกขอบหลังน้ำก็ได้เด้อนะครับ เนี่ยครับเช็คนี่ มันจะขึ้นถ้ามันออกขอบหลังจะขึ้นฟึบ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 นะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมตามนั้นนะครับ อ่ะ ยังไงนะครับฝากติดตามบ่าวยุงคนทำยางไว้ด้วย ฝนก็ตกพี่น้อง เอฟ ซี ระวังทางเทิงแดดเทิงฝน นะครับวันนี้เขามาอยู่กับท่าเรือนะ จังหวัดตราดนะครับผมจัดไปสวัสดีครับ